บอลทิป VIP ตัวจริงบอลทิป VIP จากที่เด็ดจริงบอลทิปคนเยอะเหมือนกับทัวร์จีน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel YouTube บอลทิปครับที่จะมีบทวิเคราะห์บอลมาฝากกันทุกวันครับวันนี้ก็เช่นเคยครับแต่ก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์นะครับอยากจะฝากเรามีกลุ่มทีเด็ด VIP ครับที่เป็นกลุ่มทีเด็ดบอลเต็งครับที่มีระดับความมั่นใจ 80-90% ครับโดยสถิติย้อนหลัง 10 วันล่าสุดครับเข้าทั้ง 10 วันเลยครับไม่มีตายเลยแม้แต่วันเดียวครับเรียกว่ารับทรัพย์กันยาวๆเลยครับนอกจากนี้ในกลุ่มราย VIP ยังมีแจกสเต็ปครับเข้าบ่อยเช่นเดียวกันครับเรียกว่าแตกกันเป็นว่าเล่นเลยครับสำหรับสเต็ปในกลุ่มนี้นอกจากนี้ยังมีการพานำเล่นบอลสดจากเซียนต่างๆเรียกว่ารับทรัพย์กันตลอดทั้งวันครับส่วนใครที่อยากจะเข้ากลุ่มครับสามารถแอดไปตามลิงก์ไลน์ที่เราลงไว้ด้านล่างคลิปตรงคำอธิบายคลิปได้เลยครับเพื่อไปขอกติกาในการเข้าร่วมกลุ่มนะครับแล้วมาบวกไปด้วยกันในกลุ่มนะครับเอาละครับทีนี้เราก็มาวิเคราะห์บอลของเราครับวันนี้มาเริ่มต้นกันที่คู่ที่1ด้วยฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกครับเป็นคู่ระหว่างแทรบซอนสปอร์ครับทีมอันดับ1ของตารางจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของอิสตันบูลบูยูเช่ครับทีมอันดับ2ของตารางซึ่งคู่นี้เตะกันเวลา2ทุ่มครับโดยราคาเปิดออกมาเป็นที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านแทรบซอนสปอร์ต่อปอด้วยกันครับโดยผลงาน5เกมหลังสุดของทั้งคู่ครับเริ่มต้นกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านแทรบซอนสปอร์ครับพวกเขาสามารถเอาชนะได้3เกมครับเสมอ2เกมและไม่แพ้ทีมใดเลยส่วนผลงาน5เกมหลังสุดของทีมเยือนอิสตันบูลบูยูเช่ครับพวกเขาสามารถเอาชนะได้ทั้ง5เกมเลยนะครับด้านสภาพความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้ของทั้งคู่เริ่มต้นกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านแทรบซอนสปอร์ครับในเกมล่าสุดครับพวกเขาบุกไปเอาชนะยานิมารัตมาด้วยสกอร์ 3-1 ในเกมลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสภาพทีมก่อนทำศึกวันนี้พวกเขาจะหมดสิทธิ์ใช้งานนักเตะ3รายด้วยกันนั่นก็คือคอเร็กชิตครับยูเชฟซาริครับที่มีการบาดเจ็บทั้งคู่ครับในส่วนของอีกรายก็คือกิลเลเม่ครับติดโทษแบนไม่สามารถลงสนามได้ในเกมนี้ครับคาดการณ์ว่าเกมนี้พวกเขาจะวางแผนมาในระบบการเล่น 4-1-4-1 ครับโดยจะวางกองหน้าเป้าอย่างอเล็กซานเดอร์ซอรอครับยืนเป็นหน้าเป้าที่จะคอยจบสกอร์ในเกมนี้ส่วนแดนกลางครับจะใช้งานของอารีตวนเดดีเย่ครับและโจเช่โซซาครับที่จะคอยคุมจังหวะทีมอีกทีนึงครับส่วนฝั่งของทางด้านทีมเยือนอิตันบูบูยูเช่ครับในเกมล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะโฮเปเนเกนมาด้วยสกอร์ 1-0 ในบอลยุโรปเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสภาพทีมก่อนทำศึกวันนี้พวกเขาจะหมดสิทธิ์ใช้งานนักเตะเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นนั่นก็คือเอปูเรียนูครับที่ติดโทษแบนไม่สามารถลงสนามได้ครับโดยในเกมนี้คาดการณ์ว่าพวกเขาจะวางแผนมาในระบบการเล่น 4-4-2 ครับโดยจะวางคู่กองหน้าเป้าอย่างเดมบาบ้าครับและเอนโซเกเวรี่ครับที่จะคอยล่าสกอร์คู่แข่งในวันนี้ครับส่วนแดนกลางครับจะใช้งานของเทคเดเมียครับและคาเวชีครับที่คอยคุ้มจังหวะในแดนกลางอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับความน่าจะเป็นสำหรับคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของ2ทีมหัวตารางที่กำลังเบียดแย่งแชมป์กันอยู่ครับแถมตอนนี้พวกเขามีแต้มเท่ากันที่52คะแนนในขณะที่เกมเหลือในลีกเพียง9เกมเท่านั้นครับเริ่มต้นกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านแทรบซอนสปอร์ครับผลงานที่ผ่านมาก็สมตำแหน่งจ่าฝูงครับด้วยการไม่แพ้ใครมาแล้ว10เกมหลังสุดทุกรายการครับ และ 10 เกมนั้นก็เก็บชัยไปได้ถึง 8 เกมด้วยกันครับส่วนฝั่งของทางด้านทีมเยือนอีตันบูบูยูเชครับผลงานก็แก่งไม่แพ้กันครับด้วยการเอาชนะรวดถึง 5 เกมติดทุกรายการครับเรียกว่าแข็งแกร่งกันทั้งคู่ครับแต่ทว่าการเจอกันของทั้งคู่ 5 เกมหลังสุดครับฝั่งของเจ้าบ้านทัพเซอร์สปอร์ไม่ชนะเลยแม้แต่เกมเดียวครับและแพ้ไปถึง 3 เกมด้วยกันเหมือนบอลแพ้ทางกันครับสำหรับคู่นี้ดังนั้นแนะนำให้อยู่ฝั่งของทางด้านทีมเยือนอีตันบูบูยูเช็คไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ มาต่อกันที่คู่ที่ 2 ที่เราจะวิเคราะห์กันวันนี้ยังคงเป็นฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกอยู่ครับเป็นคู่ระหว่างกาลาตาสลายครับทีมอันดับ 3 ของตารางจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบซิตัสครับทีมอันดับ 5 ของตารางซึ่งคู่นี้เตะกันเวลา 4 ทุ่ม 59 นาทีครับโดยราคาเปิดออกมาเป็นที่ฝั่งของทางด้านทีมเจ้าบ้านกาลาตาสลายต่อครึ่งลูกด้วยกันครับโดยผลงาน5เกมหลังสุดของทั้งคู่ครับเริ่มต้นกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านกาลาตาสลายครับพวกเขาสามารถเอาชนะได้ 4 เกมครับเสมอ 1 เกมและไม่แพ้ทีมใดเลยส่วนผลงาน5เกมหลังสุดของทีมเยือนเบซิตัสครับพวกเขาสามารถเอาชนะได้ 3 เกมครับเสมอ 1 เกมและแพ้เพียง 1 เกมเท่านั้นครับด้านสภาพความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้ของทั้งคู่เริ่มต้นกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านกาลาตาสลายครับในเกมล่าสุดครับพวกเขาบุกไปเสมอกับชิวาสปอร์มาด้วยสกอร์ 2-2 ในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสภาพทีมก่อนทำศึกวันนี้พวกเขาจะหมดสิทธิ์ใช้งานนักเตะเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นนั่นก็คือคริสเตียนรูยินดาม่าครับที่มีอาการบาดเจ็บครับในส่วนของรายอื่นๆพร้อมลงสนามแบบเต็มสูตรครับและคาดการณ์ว่าเกมนี้พวกเขาจะวางแผนมาในระบบการเล่น 4-2-3-1 ครับโดยจะวางกองหน้าเป้าอย่างราดาเมลฟันเกาครับคอยล่าสกอร์คู่แข่งในวันนี้ครับและจะมี 3 ประสานกลางลูกอย่างเฟกูรีครับมาริโอเรมิน่าครับและออนแยคูรูครับที่จะคอย support อยู่ด้านหลังอีกทีครับส่วนฝั่งของทางด้านทีมเยือนเบซิตัสครับในเกมล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเฉือนเอาชนะอัตคารากือจือมาด้วยสกอร์ 2-1 ครับสภาพทีมก่อนทำศึกวันนี้ของพวกเขาจะหมดสิทธิ์ใช้งานนักเตะ2รายด้วยกันนั่นก็คือโตคูรานทอคอสครับและดักลาดครับที่มีการบาดเจ็บทั้งคู่ครับในส่วนของรายอื่นๆก็พร้อมลงสนามแบบเต็มที่เช่นเดียวกันครับโดยคาดการณ์ว่าเกมนี้พวกเขาจะวางแผนมาในระบบการเล่น 4-2-3-1 เช่นเดียวกันนะครับโดยจะวางกองหน้าเป้าอย่างบูรักชิมาครับที่จะคอยล่าสกอร์คู่แข่งในวันนี้ครับและจะมี 3 ประสานกลางลูกอย่างเกเวงแอนกูดูครับเควินบินบัวเต็งครับเจเรนเมนเรนครับที่จะคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังอีกทีนึงครับสำหรับความน่าจะเป็นสำหรับคู่นี้ครับเป็นเกมของ 2 ทีมใหญ่ประจำลีกที่จะเจอกันครับเริ่มต้นกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านกาลาตาสลายครับมาด้วยฟอร์มอันร้อนแรงด้วยการไม่แพ้ใครมาแล้ว 6 เกมทุกรายการครับแถมเกมนี้ได้เล่นในบ้านของตัวเองที่มีสถิติแข็งแกร่งในการชนะรวดถึง 7 เกมติดต่อกันอีกต่างหากนะครับส่วนฝั่งของทางด้านทีมเยือนเบซิตัสครับผลงานอาจจะไม่สวยหรูเหมือนแต่ก่อนครับแถมจุดอ่อนของพวกเขาในฤดูกาลนี้ก็คือเกมเยือนครับด้วยการเก็บชัยได้เพียงแค่ 2 เกมจาก 8 เกมหลังสุดที่ออกไปเล่นนอกบ้านครับดังนั้นด้วยเรทราคาที่เปิดออกมาและภาพรวมต่างๆแล้วแนะนำให้อยู่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านกาลาตาสลายเก็บชัยได้ไม่ยากครับสำหรับพวกเขาในเกมนี้ครับ ส่วนคู่ที่ 3 เราไม่ได้มีการวิเคราะห์ครับ เนื่องจากว่าเป็นทีเด็ด VIP ที่จะนำไปแจกในกลุ่มราย VIP เท่านั้นครับ ที่มีระดับความมั่นใจ 80-90% ครับ โดยสถิติย้อนหลัง 10 วันล่าสุดครับ เข้าทั้ง 10 วันเลยครับ ไม่มีตายเลยแม้แต่วันเดียวครับ นอกจากนี้ในกลุ่มราย VIP ยังมีแจกสเต็ปครับ ที่เรียกว่าเข้าวันเว้นวัน รับทรัพย์กันตลอดครับ และมีพานำเล่นจากเซียนต่างๆ ในกลุ่มด้วยนะครับ เรียกว่ารับทรัพย์กันตลอดทั้งวันอีกแล้วครับ ส่วนใครที่อยากจะเข้ากลุ่ม สามารถแอดไปตามลิงก์ไลน์ที่เราลงไว้ด้านล่างคลิปตรงคำอธิบายคลิปได้เลยครับ เพื่อไปขอกติกาในการเข้าร่วมกลุ่มครับ แล้วมาบวกไปด้วยกันในกลุ่มนะครับ อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนทันทีนะครับ ขอบคุณครับ
บอลทิป VIP ตัวจริงบอลทิป VIP จากที่เด็ดจริงบอลทิปคนเยอะไม่กระทั่วจีนบอลทิป VIP วิเคราะห์ที่เด็ดให้แทงทุกวันอยากรวยก็เข้ามาเป็นแกงกันจะแมนยูหรือลิเวอร์พูลเดี๋ยวได้ลุ้นมันผมไม่ได้อยู่ข้างเว็บแต่เราข้างเดียวกันชีวิตดีหรูหรามีทุกอย่างเพราะบอลทิปจัดให้ทีเด็ดเงินเข้าเต็มกระเป๋าเพราะแทงไปตามสเต็ปไม่ได้บอกให้คุณเชื่อแต่ก็อยากให้คุณลองบอลทิปนี่แหละตัวจริงคนในกลุ่มเยอะมาทั่วจีนอยากจะรู้ก็ add ไลน์บอลทิป VIP จัดไปเด็ดเด็ดแล้วจะรวยไม่รู้ตัวอยากรวยก็ add มาบอลทิป VIP บอลทิป VIP ตัวจริงบอลทิป VIP จากที่เด็ดจริงบอลทิปคนเยอะไม่กระทั่วจีน